dragonball hakai ในตอนที่ 37 การปรากฏตัวอย่างบ้าคลั่งของจิเรน สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับ dragonball hakai ทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็น dragonball hakai ในตอนที่ 37 นะครับ ในเรื่องตอนนี้บอกเลยว่าโคตรจะเดือดเลยนะครับ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ และเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยละกันนะครับ และไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้ และย้ำเตือนว่าอันนี้คือ fan-made และหากคุณนั้นยังไม่รับชมตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนถึงตอนปัจจุบันนะครับก็เลื่อนไปใต้คลิปได้เลย ไปรับชมความสนุกความมันกันเลยดีกว่าด้วยเหตุการณ์ของดราก้อนบอลฮะไคในตอนที่ 37 เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้ว หลังจากที่ฟรีเซอร์นั้นได้สั่งให้ลูกน้องของตนเองนะครับเร่งความเร็วสูงเลย เพื่อทำการหนีนะครับการไล่ล่าของไปโคฮัง แต่ปรากฏว่านะครับไปโคฮังนั้นเร็วมากๆเลยนะครับเร็วยิ่งกว่ายานของฟรีเซอร์นะครับลูกน้องฟรีเซอร์อีกคนนึงนั้นแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาตนเอง โดยบอกแหละครับว่าไม่มีทางเลย ไม่มียานลำไหนหรือว่าใครนั้นจะสามารถเร็วไปกว่ายานของท่านฟรีเซอร์ได้ ส่วนฟรีเซอร์ที่กำลังลุกลี้ลุกลนสุดๆเลยนะครับรีบสั่งลินซูนะครับว่าให้ teleport นะครับใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาทำให้ยานของฟรีเซอร์นั้นไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้นะครับโดยที่ไม่สนเลยนะครับว่าจะไปที่ไหนนะครับขอให้หนีส้นทีนไปให้ได้เร็วที่สุดเป็นอันดีที่สุดแต่ทันใดนั้นเองนะครับมีเสียงปริศนานะครับอยู่บนยานของฟรีเซอร์จึงทำให้ในตอนนี้ฟรีเซอร์รู้ได้ทันทีเลยแหละว่าเขานั้นไม่สามารถจะหลบหนีได้แล้ว เป็นเพราะว่าไพโคฮังนั้นได้อยู่บนยานของพวกเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฟรีเซอร์ไม่ได้รู้แบบนั้นถึงกับสบถขึ้นมาในทันที ให้ตายเถอะไอ้เจ้าบ้านั่นเนี่ยมันมาอยู่บนยานของเราแล้วแบบนี้เนี่ยต่อให้ teleport ไปที่ไหนมันก็ไปพร้อมกับพวกเราไม่มีทางอื่นแล้วให้หลบหนีฟรีเซอร์นะครับจึงใจดีสู้เสือนะครับพี่แกนั้นออกจากยานของตัวเองออกมานะครับเพื่อจะต่อสู้กับไปโกฮังและก็บอกเลยแหละว่าแกน่ะช่างเหยียดหยามข้าเหลือเกิน ถ้าแบบนี้ก็มาเจอกันหน่อยสิเดี๋ยวจะจัดให้เต็มรูปแบบเลย พลังของท่านฟรีเซอร์ผู้ยิ่งใหญ่ และเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ดาวควินนะครับโดยเบจิต้าในตอนนี้กำลังต่อสู้อย่างหนักหน่วงเลยกับคูลเลอร์นะครับโดยเบจิต้าร่างบลูนั้นดูเหมือนจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบนะครับโดยเขานั้นสามารถซัดเข้าไปที่หน้าของคูลเลอร์ได้ แต่คูลเลอร์นั้นก็ไม่ย่อท้อนะครับพี่แกนั้นก็สามารถซัดในตัวของเบจิต้ากลับได้ด้วยเช่นกันนะครับและจับขาของเบจิต้าเอาไว้ และทำการเหวี่ยงลงไปไถลกับพื้นนะครับและหลังจากนั้นคูลเลอร์นะครับสามารถปล่อยพลังออกมาจากที่ตาได้ โดยพลังของเขานั้นโจมตีผ่าเป็นเส้นตรงนะครับซึ่งมันรุนแรงมากทำให้ดาวควินนั้นนะครับเกิดเป็นรอยแยกขนาดใหญ่เลยทั้งดวงดาว เล่นเอาเบจิต้าที่เห็นแบบนั้นนะครับถึงกับโกรธและก็หัวร้อนสุดๆเลยไอสารเลวเอ้ยอย่างนี้เนี่ยฉันจะฆ่าแกสิ้นซากไปเลยในตอนนี้ละกันคูลเลอร์ที่กำลังเห็นเบจิต้าพุ่งเข้ามานะครับเขานั้นจึงคิดแผนขึ้นได้ เจ้านั่นเนี่ยจะต้องโจมตีฉันเนี่ยเพราะความหัวร้อนแน่นอนเข้ามาเลยสิแทนที่ฉันเนี่ยจะปะทะกับเจ้านั่นแบบตรงๆฉันจะหลบมันก่อนด้วยความรวดเร็วเพียงแค่ชั่ววินาทีเดียวและหลังจากนั้นก็โจมตีจุดอ่อนมันซะชาวไซย่ามันเป็นพวกบ้าคลั่งมันเป็นพวกหัวร้อนมันไม่ค่อยคิดอะไรสักเท่าไหร่หรอกเจ้าพวกนี้โง่จะตายในท้ายที่สุดแล้วมันก็ต้องแพ้กับฉันอยู่ดี แต่เมื่อเบจิต้าพุ่งไปหาเจ้าคูลเลอร์นั้นนะครับอยู่ดีๆเขานั้นนะครับได้เพิ่มความเร็วของตัวเองขึ้นมากระทันหันจนทำให้คูลเลอร์นั้นนะครับตามความเร็วของเบจิต้าไม่ทันเบจิต้านะครับจับหางของคูลเลอร์และทำการเหวี่ยงลงไปที่พื้นนะครับคูลเลอร์นั้นถึงกับบ่นเลยนะครับว่าอยู่ดีๆเบจิต้านั้นสามารถเพิ่มความเร็วของตัวเองได้นะครับณชั่วพริบตาเดียวเท่านั้นโดยในตอนนี้นะครับร่างของเจ้าคูลเลอร์นั้นจมลงไปกับพื้นนะครับเบจิต้าใช้จังหวะนี้ในการจะสังหารในตัวของคูลเลอร์โดยเขานั้นตั้งท่านะครับเพื่อจะใช้กาลิกันกาลิกันลาก่อนนะเจ้าคูลเลอร์แล้วเจอกันใหม่ในนรกละกันไอเวรเอ้ยและหลังจากนั้นนะครับกาลิกันของเบจิต้านั้นโจมตีเข้าหานะครับคูลเลอร์อย่างเต็มแรงเล่นเอานะครับเกิดเป็นหลุมขนาดยักษ์นะครับจากพลังกาลิกันของเบจิต้านะครับเบจิต้านั้นนะครับสามารถชนะในตัวของคูลเลอร์ได้จึงได้ทำการพูดออกมาเฮ้ยช่างง่ายดายเสียเหลือเกินแต่ปรากฏว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดได้เกิดขึ้นนะครับเมื่อคูลเลอร์นั้นไม่ตายนะครับมาพร้อมกับร่างใหม่ของตนเองและได้พูดเลยแหละว่าไอสารเลวเอ้ยการโจมตีของแกเมื่อตะกี้นี้เนี่ยอันตรายใช่เล่นเลยนะถ้าฉันเนี่ยไม่ได้เพิ่มพลังของฉันด้วยการแปลงร่างนี้ในวินาทีสุดท้ายร่างของฉันนั้นน่ะคงถูกโจมตีและฉีกเละตุ้มเป๊ะไปหมดแน่นอนหลังจากนั้นคูลเลอร์นะครับพุ่งมาด้วยความเร็วสูงนะครับและตั้งใจที่สังหารในตัวของเบจิต้าและเหตุการณ์ถูกตัดไปที่จักรวาลที่หกโดยในตอนนี้นะครับไคโอชินคิโบรุนั้นนะครับก็กำลังศึกษาข้อมูลอยู่โดยโกคูนั้นก็ได้ขอร้องได้โปรดเธอไคโอชินคิโบรุหลังจากนั้นไม่นานนะครับไคโอชินนั้นได้ตอบกลับมาพบแล้วผมพบมันแล้วครับตอนนี้เนี่ยสัตว์ดึกดำบรรพ์นั้นอยู่ในจักรวาลของเราผมรู้ตำแหน่งของมันแล้วโกคูได้ยินแบบนั้นนะครับก็หมั่นเคี้ยวในทันทีนะครับเพราะเขานั้นพร้อมนะครับที่จะต่อสู้ด้วยเช่นกันหลังจากนั้นพวกโกคูนะครับก็ไปที่สถานที่นะครับที่สัตว์ดึกดำบรรพ์อยู่นะครับแต่ปรากฏว่าเมื่อมาถึงที่นี่นะครับกลับกลายเป็นสถานที่ที่ว่างเปล่าบนกาแล็กซี่โกคูที่เห็นแบบนั้นจึงตอบกลับไปอ้าวฉันคิดว่าเนี่ยเราจะไปที่ที่สัตว์ดึกดำบรรพ์อยู่เลยนะแต่ไคโอชินคิโบรุนั้นจึงตอบกลับไปเราก็อยู่ที่ตรงนั้นแล้วนะครับคุณโกคูแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ยโกคูนะครับก็สงสัยด้วยเช่นกันเออว่าแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยส่วนลีอาที่อยู่ตรงนั้นจึงตอบกลับนายถามฉันและฉันจะไปรู้ได้ยังไงหลังจากนั้นไคโอชินนะครับจึงพาวาร์ปไปอีกที่หนึ่งนะครับซึ่งโกคูที่มาอยู่ที่นี่ก็งงแหละครับว่าทำไมถึงมาที่นี่กันไคโอชินนั้นจึงตอบกลับไปที่นี่มันก็คือดาวเคราะห์กิ้งก่ายังไงล่ะครับมันเป็นดาวเคราะห์พิเศษมากซึ่งมันถูกซ่อนอยู่ในหลืบลึกของจักรวาลมันเป็นสิทธิพิเศษที่ไคโอชินนั้นได้สร้างขึ้นมาและมันนั้นได้กลายเป็นที่ซ่อนของสัตว์ดึกดำบรรพ์อย่างฮิรุยังไงครับรีบไปกันเถอะครับเรานั้นเสียเวลาไม่ได้นะโกคูนะครับที่กำลังบินไปก็เลยได้พูดแหละว่าดูเหมือนว่าพระเจ้านั้นเนี่ยจะมีแรงบันดาลใจจริงๆเลยที่ไม่ยอมปล่อยให้สัตว์ดึกดำบรรพ์นี้เนี่ยถูกค้นพบได้ง่ายๆสัตว์ดึกดำบรรพ์นั้นแข็งแกร่งและทรงพลังจริงงั้นหรอไคโอชินคิบูรุจึงตอบกลับไปในทันที ผมน่ะได้บอกคุณเมื่อไม่นานมานี้ว่าพลังของนักเวทแห่งสวรรค์นั้นโดยเฉลี่ยแล้วจะเหนือไปกว่าพลังของเทพแห่งการทำลายล้างอย่างมากเลยครับแต่พวกสัตว์ดึกดำบรรพ์พวกนี้เนี่ยมีพลังมากกว่านั้นมหาศาลแน่นอนมันเป็นการพูดที่ไม่เกินจริงนะครับที่ผมจะบอกว่าการตื่นขึ้นของสัตว์ดึกดำบรรพ์นั้นมันอาจจะมีความเลวร้ายถึงขนาดสิ้นสุดจักรวาลเลยเนื่องจากว่ามนุษย์หรือพระเจ้านั้นไม่สามารถจะหยุดยั้งสิ่งสิ่งนี้ได้เพราะว่าสัตว์ร้ายดึกดำบรรพ์นั้นเนี่ยเปรียบเสมือนการกำเนิดขึ้นของจุดสิ้นสุดของกาลเวลายังไงล่ะครับและในขณะเดียวกันจักรวาลที่สิบเอ็ดนั้นได้เกิดการต่อสู้กันซึ่งได้ทำลายระบบสุริยะจักรวาลไปแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบระบบซึ่งเราจะได้เห็นนะครับว่าเทพทำลายล้างอย่างเบลมอสนะครับหรือท็อปโปนะครับพวกดิสโปหรืออะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยต่างบาดเจ็บหนักนะครับกับศัตรูนะครับที่คล้ายนะครับกับจอมมารบูนะครับมันเป็นมาจินนี่แหละมันนั้นนะครับได้ทำลายทุกคนลงไปนะครับอย่างย่อยยับนะครับซึ่งท็อปโปนั้นโกรธมากๆเลยส่วนทางด้านเบลมอสบอกให้ท็อปโปนั้นใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนในการพุ่งเข้าไปในการต่อสู้แต่ท็อปโปไม่ฟังนะครับเขานั้นรีบพุ่งไปนะครับเพื่อช่วยเหลือเพื่อนของตนเองแต่นะครับทางด้านของดิสโปนั้นถูกเหวี่ยงมานะครับทำให้ร่างของท็อปโปและดิสโปทั้งสองคนนั้นกระเด็นลงไปนะครับติดกับที่ก้อนหินโดยสัตว์ประหลาดที่เรานั้นยังไม่ทราบชื่อที่คล้ายกับจอมมารบูนั้นนะครับก็ได้พูดเลยแหละว่าทำไมกันเทพทำลายล้างจักรวาลนี้เนี่ยมันช่างโง่เขลาเหลือเกินมันนั้นกล้าจะต่อสู้กับฉันงั้นเหรอแกกล้าเสี่ยงที่จะมาต่อสู้กับฉันเพื่อไอสิ่งมีชีวิตเสียงเครงพวกนี้นั้นงั้นเหรอโดยเบลมอสนั้นนะครับได้เดินมานะครับแล้วก็ได้คิดในใจเฮ้ยในตอนนี้สมาชิกไพทูเปอร์นั้นก็เสียชีวิตไปจำนวนมากแล้วอีกทั้งท็อปโปและดิโปเนี่ยก็มาอยู่ในสภาพที่สามารถต่อสู้ได้คงเป็นฉันเท่านั้นสินะที่ต่อสู้กับไอ้เจ้าพวกนี้ซึ่งสัตว์ประหลาดตัวนี้นะครับคล้ายกับจอมมารบูนะครับก็ได้ถามนะครับในตัวของเบลมอสแกเนี่ยกำลังรออะไรอยู่ฮะแกปลดปล่อยพลังของแกทั้งหมดออกมาเพื่อจะสังหารข้าในทีเดียวเนี่ยแกก็ทำมาเลยสิถ้าหากแกนั้นตั้งใจในการต่อสู้กับข้าตัดไปที่เบลมอสนะครับได้แต่คิดในใจและเราก็ได้รู้แล้วแหละครับว่าไอ้คนที่คล้ายกับจอมมารบูนี่คือใครโดยเจ้านี่นะครับก็คือสัตว์ดึกดำบรรพ์นั่นเองนะครับโดยเบลมอสนั้นก็ได้พูดแหละว่าฉันเนี่ยมันโง่จริงๆที่ไปท้าทายสัตว์ดึกดำบรรพ์ในเจ้าพวกนี้ฉันคงไม่เหลือทางเลือกอื่นแล้วคงต้องใส่สุดกำลังใส่เจ้านั่นแล้วละแต่ปรากฏว่ามีบางสิ่งบางอย่างนะครับพุ่งลงมาคล้ายกับอุกกาบาตนะครับลงมาที่พื้นนะครับซึ่งปรากฏว่าเป็นการปรากฏตัวขึ้นของจีเรนนะครับกับความบ้าคลั่งนะครับซึ่งเบลมอสที่อยู่ตรงนั้นถึงกับตกใจเลยนะครับกับการปรากฏตัวขึ้นของจีเรนและก็เป็นการจบไปสำหรับดราก้อนบอลฮักไคนะครับในตอนที่สามสิบเจ็ดนะครับก็เดือดสมการรอคอยหรือเปล่าคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยนะครับแล้วก็ย้ำเตือนว่าอันนี้เป็น fan-made ไม่ได้เกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักใดๆทั้งสิ้นเลยก็รอรับชมนะครับเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับและใครยังไม่รับชมตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนถึงตอนปัจจุบันเลื่อนไปใต้คลิปได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะครับใต้ description นะครับให้ทุกคนนั้นได้รับชมกันอย่างเมามันเลยฝากไว้ด้วยละกันนะครับและหากคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ